หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโป193หมู่บ้านแห่งก้าวตาเป็นหมู่บ้าน ครูยงนายับมีพ่อชื่อไก่พ่อเป็นนักฆ่านาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหาร เขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเหล่านั้นเป็นมนุษย์หมาป่าเขารักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้านชิโป19
ว้าย ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ถึงความพลังแห่งการอสูรร้าย
แล้วจะสู้กับโล
ไปดีกว่าฮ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 ่า
แล้วเองรู้ไหมว่าพ่อมันนอนเวท
นี่คือจุดดังฉันละ
ไม่รู้
เก็บปืนแล้ว ฮะ เฮ้อ
It's not my first time fighting a big.
นี่ คือ ครั้งแรกของฉันนะกับการแกะไอ้ท่าน เพื่อจะฆ่าแก คิดเองนั่นเหรอใช้การได้นะยิง ยิง โอ้แค่นี้โอ้ย แค่นี้เองครับมานอนเดี๋ยวผมจะใช้เอง เออ เอ้ย เอ้ย แตก แก
Do it now!
หยุดเดี๋ยวนี้ ใช้ลำแสงซะ ฮ่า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  ฆ่าตัวเองซะ ขยับตัวเองไม่ได้
One Titan down.
โอ้ โอ้
Why do I hear boss music?
สบายจริงเลย Oh my god
เพราะอะไร
โอ้มาแล้วสินะ ไม้ไม้ไม้ แก ไม่รู้ ชี้โอ้ยอะไรวะเนี่ย แกนี่มันตัวประหลาดจริงๆแกนั่นแหละ ฉันจะฆ่าแก แกนี่มัน ฆ่ามันเลยเราจะได้มีความภายนอกกันนี้
Let's test that.
โอเคจะฆ่ามัน งั้นตอนนี้ข้าขอ เตรียมแผนก่อนที่แกวางไว้อะ เริ่มแผนงานตอนนี้เลย โอ้ย ว้า แก ไม่ได้เจอ N I of ของแมน แกคิดแกจะฆ่าฉันเลย
We both cannot be defeated. So we both stand.
แกอย่าทำอะไรอย่างนั้นแกนั้นดูตัวแล้วไง แกอะไรของแกเนี่ยเฮ้ยพวกเราลงเถอะ
Strange. You're aware that you must join the other Titans as fast as you can.
แก ไม่มีทางรู้ เลยหรอกฉันเป็นใคร อะไรยังไงของ แก
Yet you are so calm,
แกจะตาย สนามใจแล้วแห่งข้าเราจะ
with no hurry.
ไปรุ่งเรืองและฉันยึดเอาจากทุก
That doesn't make sense.
อย่าง
Unless
โอเค
someone's already inside.
แกมีทางรอดแล้ว ย่อโอ้ย อะไรเนี่ยเอ้ยต้นตัดไฟอะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่ไหวแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย อะไรยังไง ตัดมาเอ้ย อะไรวะเนี่ย ฮะแกมาได้ไงวะเนี่ย
Your opponent is me.
แกหยุดนิ่ง
A Rolex head clock? Well, that's
เอ็นาฬิกาเอ๋ย มันจะฉันใหม่มา